สวัสดีครับ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ที่น่ารักกันด้วยนะครับ กลับมาเจอเจอกันอีกเช่นเคยนะครับ กับเบนซ์เทพบอลนะครับ ในหน้าช่องเบนซ์เทพบอลนะครับ กลับมาเจอเจอกันแบบนี้ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอลดีๆ เจาะลึกลงรายละเอียดดีๆ มาฝากพี่พี่ เอฟ ซี กันเหมือนเช่นเคยสำหรับในหน้าช่องวันละ สาม คู่ที่น่าเชียร์ วันนี้วันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โปรแกรมฟุตบอลค่อนข้างที่จะเบาบางลงไปบ้างพอสมควร หลักๆเลยจะเป็นบอลนอกกระแสบอลรอบเพย์ออฟบอลตัดเชือกแบบนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับเบนซ์ก็จะมีบทความวิเคราะห์วิจารณ์และก็ สาม คู่ที่น่าเชียร์มาฝากพี่ๆ เอฟ ซี กันเหมือนเช่นเคย ก่อนที่เราจะไปพูดคุยนะครับในบทความวิเคราะห์วิจารณ์ทัศนฟุตบอล สาม คู่วันนี้ ก็ฝากพี่ๆ เอฟ ซี ไว้ด้วยนะครับ ท่านใดที่ยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับทีมงานเทพบอลทุกท่านด้วย จะได้ทำคลิปวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลดีๆมาฝากพี่ๆ เอฟ ซี กันเหมือนเช่นเคย ส่วนเมื่อวานนี้ค่ำคืนนี้หน้าช่องที่เบนซ์วางไว้ให้นะครับสามคู่บอลซาอุดิอาระเบียนะครับหอมหวานไปถึงสองคู่ แล้วก็ขมปีไปคู่หนึ่งนะครับบวกลบคูณหารแล้วก็ยังกำไร ตื่นเช้ามาด้วยความรับทรัพย์รับมันนี่แบบยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มหนำสำราญกันเหมือนเช่นเคย ยังไม่หมดแค่นั้นนะครับ หน้าช่องยังหอมหวานขนาดนี้ ในหมู่บ้านจะไปเหลืออะไรนะครับ แนวทางที่เบนซ์วางไว้ให้เมื่อวานนี้ในครอบครัวฟุตบอลในหมู่บ้าน วี ไอ พี ของเบนซ์นะครับ ตัว วี ไอ พี Super วี ไอ พี สิบสอง เค ที่วางไว้ให้อย่างเอานาเซอร์ ไม่ทำให้ผิดหวัง รวมไปถึงตัวขนมหวาน สิบ เค อีกหนึ่งตัว แล้วก็ชุดอัลบั้ม สาม แตกกันอีกแล้วนะครับ แสดงความดีอกดีใจกับพี่พี่ เอฟ ซี ในหมู่บ้านกันด้วย วันนี้นะครับ สาม คู่ที่น่าเลือกเชียร์ในวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ขอมองที่คู่แรกกันก่อนเลย เป็นบอลฮอลแลนด์พรีเมียร์รอบเพย์ออฟนัดแรกนะครับ ระหว่าง เอ็น เอ ซี เบด้าจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ Excelsior เอ็น เอ ซี เบด้านะครับ หลังจบฤดูกาลในฮอลแลนด์ดิวิชั่น สอง จบลำดับที่ แปด ส่วนฝั่งผู้มาเยือนอย่าง Excelsior นะครับ อยู่ดิวิชั่น หนึ่ง จบลำดับที่ สิบหก เพย์ออฟเลื่อนชั้น และก็เพย์ออฟอยู่รอดของทั้งสองทีม จากโจทย์ที่เปิดมานะครับ เปิดมาไม่มีใครได้เปรียบเสียเปรียบเปิดมาเหมือไหนเหมือกัน คู่นี้นะครับ ถ้าเรามองจาก Head to Head ที่เจอกันนะครับ ย้อนกลับไปเลยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สองพันยี่สิบสอง ในฮอลแลนด์ดิวิชั่น สอง ที่ Excelsior ยังไม่ได้เลื่อนชั้นขึ้นมานะครับ เป็นทางเบด้าที่ดูดีกว่าเล่นในบ้านเบด้า เบด้าชนะไปถึง สี่หนึ่ง นะครับ แต่ว่า ด้วยผลงานและฟอร์มการเล่นก่อนจบฤดูกาลของเบด้านะครับค่อนข้างที่จะไม่ค่อยน่ารักเท่าไหร่ เพราะว่า ห้า เกมหลังสุดของ เอ็น เอ ซี เบด้านะครับไม่แพ้ใครมาเลยเป็นการชนะ สาม เกมเสมอไป สอง เกม แล้วมาเจอกับ Excelsior ในการออกมาเป็นเกมเยือน คู่นี้เบนแนะนำให้มองที่บอลในบ้านบอลหน้าบ้านอย่างเบรด้านะครับถึงดิวิชั่นจะเป็นรองแต่ด้วยคุณภาพนักเตะด้วยคุณภาพทีมแล้วเบนยังมองว่าเป็นบอลที่ค่อนข้างที่จะสูสี แล้วเป็นบอลรอบเพย์ออฟนัดแรกด้วยเบนยังมองว่าบอลในบ้านค่อนข้างที่จะมีภาษีทีมที่ดีกว่าแถมได้เสียงเชียร์จากแฟนบอลด้วยในการเล่นในบ้านตัวเอง คู่แรกที่น่าเชียร์ในรอบเพย์ออฟฮอลแลนด์พรีเมียร์เบนแนะนำให้มองบอลในบ้านอย่างเบรด้าจะเปิดบ้านเบียดชนะเอ็กเซลซิเออร์ได้เป็นอย่างน้อยลุยกันต่อในคู่ที่ สอง นี้น่าเชียร์นะครับเบนขอขยับไปที่สวีเดนออสเวนคานนะครับคิกออฟเวลาเที่ยงคืนตรง ระหว่างจ่าฝูงอย่างเมาโมจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของเอลบอก คู่นี้โจทย์เปิดมาให้เจ้าบ้านอย่างเมาโมนะครับเปิดมาคือต้องเปิดบ้านชนะ แล้วทำประตูทะลุหนึ่งประตูขึ้นไปค่อยจะได้เฮเต็มๆ มามองถึง head to head ที่เคยเจอกันก่อนเลยนะครับในช่วงต้นเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาเล่นในบ้านเอลบอกนะครับเอลบอกเปิดบ้านชนะเมาโมมาสามประตูต่อหนึ่งบอลคู่นี้ถ้ามองตามความเป็นจริงเลยเป็นบอลบ้านใครบ้านมันภาษีทีมบอลในบ้านค่อนข้างที่จะดีเพราะว่าเอลบอกเล่นในบ้านภาษีทีมดูดีมากเมาโมเล่นในบ้านภาษีทีมดูดีมากกับผลงานและฟอร์มการเล่นของทั้งสองทีมเมาโมห้าเกมหลังสุดเป็นการชนะสามเกมแพ้หนึ่งเกมแล้วเสมอหนึ่งเกมส่วนทางเอลบอกห้าเกมหลังสุดเป็นการชนะสามเกมแล้วแพ้ไปสองเกมในสองเกมที่แพ้เป็นการออกไปเป็นเกมเยือนทั้งสองเกมแล้วผลงานและฟอร์มการเล่นของเอลบอกในการออกไปเป็นเกมเยือนสี่เกมหลังสุดยังสะกดคำว่าชนะไม่เป็นเลยแถมแพ้รวดมาทั้งสี่นัดเลยวันนี้เบนมองว่าด้วยกระแสที่เปิดมาถึงจะเปิดให้เมาโม่สูงเกินไปแต่เบนมองว่าด้วยคุณภาพนักเตะคุณภาพทีมแล้วเมาโม่ในการเล่นในบ้านดูภาษีทีมที่ดีกว่าคุณภาพทีมดูดีกว่าคู่ที่สองเบนแนะนำเลือกเชียร์ที่เมาโม่จะเปิดบ้านเบียดชนะแล้วทำประตูทะลุโจทย์ที่ตัวเองตั้งมาเป็นอย่างน้อยไปลุยกันต่อในคู่ที่สามที่น่าเชียร์ประจำวันอังคารที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เบนซ์ขอขยับไปที่ออสเตรียบุนเดสลีการอบตัดเชือกฮาร์ดเบิร์กจะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของออสเตรียเวียนนาโจทย์และกำแพงวันนี้เปิดมาให้ฝั่งผู้มาเยือนอย่างออสเตรียเวียนนาเปิดมาคือต้องบุกมาชนะสถานเดียวค่อยจะได้เฮเต็มๆมามองถึง head to head ที่เจอกันนะครับเป็นทางออสเตรียเวียนนาที่ดูดีกว่านัดล่าสุดที่เจอกันในบ้านออสเตรียเวียนนาออสเตรียเวียนนาเปิดบ้านชนะฮาร์ดเบิร์กมาสองประตูต่อหนึ่งเอาจริงๆแล้วนะครับบอลคู่นี้เป็นบอลที่ค่อนข้างสูสีคู่ขี้กันสุดๆแล้วเจอเจอกันทีไรนะครับเป็นบอลที่ผลิตสกอร์ได้เป็นกอบเป็นกำทั้งสองทีมเลยไม่ว่าจะเป็นฮาร์ดเบิร์กแล้วก็ทางออสเตรียเวียนนาคู่นี้ในกระแสที่น่าสนใจนะครับเบนแนะนำให้มองที่โอเวอร์เตเวลา จะทำประตูกันแบบเป็นกอบเป็นกำการันตีมี สาม ประตูเป็นอย่างต่ำด้วยผลงานของฮาร์ดเบิร์กในช่วงที่ผ่านมาแล้วนะครับคุณภาพแนวรุกผลิตสกอร์ได้บ่อยมากแต่คุณภาพแนวรับยังเสียประตูบ่อยเหมือนกันซึ่งมันไม่แตกต่างกับออสเตรียเวียนนาเลยถ้าเรามองถึงคุณภาพแนวรุกพวกเขาผลิตสกอร์ได้เกือบทุกเกมเลยก็ว่าได้แต่ถึงคุณภาพแนวรับนะครับผมค่อนข้างที่จะเสียประตูทุกเกมเหมือนกันซึ่งมองว่าบอลคู่นี้เป็นบอลที่ค่อนข้างสูสีคุณภาพแนวรุกดีทั้งสองทีมแล้วคุณภาพแนวรับย่ำแย่ทั้งสองทีมในกระแสที่น่าสนใจเบนแนะนำให้เลือกเชียร์ที่โอเวอร์เต็มเวลาการันตีทำประตูรวมกันมีสามประตูเป็นอย่างต่ำนี่คือสามคู่ที่น่าเชียร์ประจำวันนี้ชอบก็จัดขัดก็สวนไม่ว่ากันแต่ถ้าชอบเหมือนกันจะประหยัดกันทำไมคู่แรกนะครับในบอลฮอลแลนด์รอบเพย์ออฟเบนแนะนำมองบอลเจ้าบ้านอย่างเบรดาคู่ที่สองสวีเดนออสเวนคานเบนแนะนำมองบอลเจ้าบ้านอย่างเมาโมแล้วคู่ที่สามนะครับในรอบตัดเชือกออสเตรียบุนเดสลีกาเบนแนะนำให้มองโอเวอร์แต่เวลาจะทำประตูกันแบบเป็นกอบเป็นกำจะทำประตูกันเยอะอย่างแน่นอนส่วนพี่ๆท่านใดอยากได้แนวทางที่มันมากกว่านี้นะครับอยากได้แนวทางที่มันนอกเหนือกว่าในหน้าช่องแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยที่ แอท บี แซด เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับแล้วไว้กลับมาเจอเจอกันใหม่พรุ่งนี้ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านดูบอลด้วยความสนุกโชคดีมีชัยโชคชัยมีวัวเฮงเฮงปังปังทุกคน